ในความดีที่เห็นตรงกัน ความจริงที่เห็นตรงกันเนี่ย เอามาเปรียบเทียบ ใครประพฤติปฏิบัติความดีที่เห็นตรงกันนั้นได้มากกว่ากันละเอียดกว่ากัน ให้ไปนับถือศาสดานั้น ไม่จำเป็นต้องเลือกพระองค์ อย่างเช่นว่า พูดดี พูดจาดีกับพูดจาไม่ดีเนี่ย เห็นตรงกันไหมว่าคนพูดจาดีดีกว่าคนพูดจาไม่ดีใช่ไหม แล้วพูดจาดีของศาสดานั้นมีกี่แบบ พูดจาดีของพระเจ้ามีกี่แบบ ของพระเจ้าก็จะมีเช่นสัมมาวาจา แบบหนึ่งละ นะ ไม่พูดโกหก ยุยงให้คนแตกกันคำหยาบ คำเพ้อเจ้อ นี่แบบหนึ่ง อีกแบบก็คือ คำพูดที่ผู้รู้ใดๆติเตียนไม่ได้ พูดควรแก่การพูดตามเป็นจริง พูดอ่อนหวานพูดประกอบด้วยประโยชน์พูดด้วยเมตตาเห็นนะ ก็จะมีวาจาแบบอื่นอีก เยอะมากเลย นะ เนี่ย ดังนั้น ศาสดานั้น พูดเรื่องการพูดที่ดีไว้กี่แบบ แล้วพระเจ้าพูดกี่แบบ การทำดีมีกี่แบบ พระเจ้ามีกี่แบบ ศาสดานั้น1 2 3 4มีกี่แบบพระเจ้าให้เอามาเปรียบเทียบกัน ตรงไหนไม่ตรงกันไม่เอามาเปรียบเอาเฉพาะที่ตรงกันที่เห็นตรงกัน นี่แหละ นี่ก็อีกพระสูตรหนึ่ง นะก็ลองไปพิจารณาดูนะ
ขอบคุณครับท่านอาจารย์ไม่มีคำถามแล้วครับ
อ่าฮะ สั้นๆ อ่าฮะ อ่า อ๋ออ่ะเป็นคำถามที่ดี เพราะเมื่อกี้พูดยังไม่จบ นะพูดถึงแค่อาคามีว่าวางจิต6แบบ ต้องกลับมาสู่5คติไม่พ้นนรกใช่ไหม ดังนั้นเหลือวางจิตแบบเดียวที่ปรินิพพานได้คือ ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต ยังงงต่อไหม งงต่อว่าประดับจิตยังไงเป็นบริขารจิตยังไง แน่นอน นะ ไม่ใช่เป็นการวางสนุก แต่เป็นคำที่ลึกของพระองค์ นะว่าคนที่วางจิตอย่างเงี้ย จะเป็นอนาคามีไม่ต้องกลับมาสู่โลกนี้อีก นะ คือกามภพทั้งก้อน แต่ทีนี้พวกนี้เนี่ย เขา มีรายละเอียดยังไง ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต แล้วเป็นอนาคามีใช่ไหม แสดงว่าให้ทานวางจิตแบบนี้เป็นอริยบุคคลใช่ไหม เราก็ไปเช็คสิคุณสมบัติของอริยบุคคลที่พูดเรื่องการให้ทาน ก็ไปเจอโสดาบันอยู่หนึ่งในยะ ว่า มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว และเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มนะ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานเห็นนะจำแนกทานเป็นการคุยเรื่องการให้ทานใช่ไหม แล้ววางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน บุคคลนี้บวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เธอเป็นโสดาบัน เห็นนะ นั่นแสดงว่ามุมในการให้ทานที่วางจิตแบบนี้คุณเป็นอริยะ ก็เลยนำตรงนี้มาขยายความของให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต ต้องวางจิตแบบนี้ คุณก็จะได้อริยะ ละความตนี นี่ละความตนีบอกแล้วบางทีก็ยังนึกไม่ออกละตนียังไง พระองค์ก็มีขยายออกไปอีกว่า ให้แล้วไม่คิดจะเอาคืน โยมให้ ของใครสักคนแล้วคิดจะเอาคืนไหมล่ะ ถ้าคิดเอาคืนแสดงโยมยังหวงอยู่จริงไหม นั่นคือยังมีความตระหนี่ ไม่ปรินิพพาน ให้แล้วต้องไม่คิดเอาคืน ให้ตังขอทานเคยไปทวงขอทานไหม ไม่เคยนี่ต้องวางจิตขนาดนั้นเลยให้แล้วจบขาดไปเลย นะ เขาทำอะไรเรื่องของเขา ขอทานจะเอาไปกินเหล้าโยมไปโวยเขาไหม ไม่โวย จะเอาไปทำอะไรไม่สนใจสละตัดขาดจบไป อย่างเงี้ย ไม่มีความหวงแหน ให้ของที่ให้ได้โดยยาก โยมลองมาขอปากกาด้ามนี้อาตมาสิ อาตมาเฮ้ยมีอันเดียว ให้ไม่ได้ หวงเลยนะ บางทีไม่ใช่ของมีค่าแต่มันเอ้ยมันแหมมันให้ยากนะเนี่ย ใช่ไหม นะ เนี่ย ให้ของที่ให้ได้โดยยาก พระเจ้าเล่าสมัยพระเจ้าเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิชาติหนึ่ง ท่านบอกท่านจะให้ของ ที่ท่านพอใจ ท่านชอบอะไรท่านจะให้อันนั้น โอ้โหขัดกิเลสมากไหม ขัดกิเลส ขัดใจเยอะอ่ะ ใช่ไหม แต่ได้คุณธรรม ดังนั้นความยึดมั่นใดๆในโลกโยมก็เบาบางลงไง ถ้าโยมให้ได้เงี้ย ของโยมจะหายสักชิ้นโอ้ธรรมดาให้มากกว่านี้ ใช่ไหม ดังนั้นอะไรเสียหายเป็นเรื่องเล็ก ในใจโยมหมดเลย เพราะมากกว่านี้ก็ยังให้ได้ ใช่ไหมเนี่ย ละความตระหนี่มุมมองประมาณเนี้ย นะพอเข้าใจไหม ภาพขึ้นได้ไหม เหรออ้าวลองขึ้นเลยขึ้น มีภาพอื่นอีกไหมขยายลองขยายมือขยายได้ไหม หรือภาพอื่นที่เห็นชัดๆสองภาพเหรอ อ๋อเมื่อกี้ก่อนสิ้นชีวิตใช่ไหมหรือสิ้นชีวิตแล้วทั้งคู่ เป็นไงมีใครพอทราบบ้าง
รูปนี้เป็นรูปของก่อนเสียชีวิตครับ
อ๋อยังว่า
แล้วก็
นะ อ๋อ
ขยายออกมา
อืมอืม
แล้วก็
อืมแล้วหลัง ดูตรงมือก็ได้ตรงมือก็ได้ หลังเสียชีวิตโอ้ แล้วขยายนี่โอ
แล้วก็รูปนี้ก็หลังเสียชีวิตแล้วครับ
้ อ๋อ โอ้ยิ้มหน่อยๆด้วยนะ
ก็อยากจะให้เก็บเป็นเรคคอร์ดไว้ที่นี่ครับ
มีความสุข
จะได้ให้
อ๋อ เออ
อุบาสกอุบาสิกาชมได้ครับ
อืมดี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 
ครับนมัสการครับ
นะ <coughs> เอาโชว์มั่งสิโชว์มั่ง <laughs> โชว์ลายอื่นมั่งลายอื่น มีเยอะเอาแบบที่ผ่องเยอะๆนะ อันนี้ที่สวีเดนนะดูที่สวีเดน เดี๋ยวเชื่อม Apple กัน อันนี้โยมที่สวีเดน นี่อันนี้21วัน ไม่ได้ฉีดยาเห็นนะ มือใสกิ๊บเลย นุ่ม ยังกับไม่มีกระดูกนะ นิ่มมาก นะ เป็นโยมอุปถากที่วัดดอลนา ของภันเตเอกพล มี อันอื่นอีก นะ อันนี้คือคนอเมริกัน นะ <coughs> ภาษาไม่จำกัดนะ ต่างชาติต่างภาษาเปิดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ ได้ผลเหมือนกัน นี่เสียชีวิตแล้วนั่นนี่ 3 ชั่วโมงผ่านไปปกติ 2-3 ชั่วโมงนี้ก็เริ่มแข็งแล้วนะ นี่ปกติเหมือนเดิม มือผ่องมากนะ อินทรีย์ผ่องใส นี่ นะก็เปรียบเทียบกับมือของเขา นะ โอ้นะ มีแต่ญาติดีใจกัน <laughs> ตายแล้วไม่เสียใจเลย นะไม่มีร้องไห้เลย นะ อันนี้อีก ศพหนึ่งก็ <coughs> นี่เด็กเด็ก นะยิ้มนิดนิดเหมือนกันนะ ยิ้มนิดนิด นะมีความสุข นะ ก็ <coughs> นี่ของโยมน้อย ช่างไฟที่เพิ่งเสียมาเมื่อ เดือนที่แล้วเนี่ย นะ นี่แบบใส นี่ผ่องทั้งตัวเหมือนกันแล้วผ่องแบบใส นะ ใส นี่เท้านะ อันนี้ผ่องทั้งตัวแบบเหลือง ดูแบบเหลือง เหลืองไหม เหลือง นะ เมื่อกี้ใสใช่ไหม มาเลยว่าแน่ๆละ3เลเวลแล้ว ไอ้พวกผ่องนิดๆผ่องตามมือตามเท้าเนี่ย ไม่ทั้งตัว อันนี้ทั้งตัว เหลืองแล้วเมื่อกี้ทั้งตัวใส นี่ อย่างน้อยก็รู้ว่าคนละเลเวล ใช่ไหม เนี่ย เป็นไง นุ่มใสมาก นะ นี่ดูเท้าก็เท้าโยมพี่ เห็นนะ นี่เหลือง นะ ดูเท้า ดูผิวคนเป็นเนี่ย เหมือนเทวดากับพวก มามองมนุษย์เลยนะ โอ้ทิพพากามามันดีกว่าเยอะ นะ กามันเป็นทิพย์ นี่ขนาดยังไม่ใช่กามเป็นทิพย์นะ เทวดาก็จะผ่องขนาดไหนใช่ไหม พี่กุนันทะเลยบอกเอา แลกกับนางฟ้า500ปฏิบัติธรรมต่อ <laughs> นะ ยิ่งฟังนานยิ่งผ่อง ก็จะผ่องขึ้นผ่องขึ้นวันฟังนานๆไปเลย หลังจากตายแล้วเนี่ยคืนนึงอ่ะทิ้งไปเลย ยังไม่ต้องรีบไปทำอะไรกับศพ ปล่อยให้เขาฟังธรรมะไปสบายๆ ช่วงกำลังอินทรีย์แก่กล้ากำลังใคร่ควรธรรม กำลังได้บรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องให้โอกาสเขา นะ เพราะไม่มีโอกาสแล้ว โยมลองฟังน้อยๆกับฟังนานๆเนี่ย เริ่มเห็นต่างกัน นะยิ่งฟังนานยิ่งผ่องผ่องผ่องไปเรื่อย นี่ก็เลยให้ดูอันนี้ก็ ของน้อยก็นะมือใส นะ อันนี้สูตรใส เห็นไหมว่าขนาดเหลือแต่กระดูกแล้วนั้นเนี่ยมะเร็งอ่ะ แต่ผิวยังใสเลย นะ ปกติมะเร็งนี้ก็จะดำแล้วนะ จะดำ <coughs> แล้วคนนี้ดำมากเลยนี่โยมนี่ นะแล้วหลังจาก หลังตายเนี่ยดูนี่ คนละเรื่องเลยนะ ไม่คิดว่าโอ้คนเรามีผิวดำขนาดนี้นะเนี่ย นี่นะ